Enter the Gungeon เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Enter the Gungeon เป็นเกมแนวบู๊ตะลุยดันเจี้ยนสไตล์ที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครสุดเพี้ยนเพื่อฝ่าฟันเข้าไปในดันเจี้ยนที่เต็มไปด้วยศัตรูรูปร่างกระสุนและบอสสุดโหด พร้อมกับเป้าหมายในการตามหาสมบัติล้ำค่า ปืนที่สามารถทำลายอดีต ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นคนเดียว หรือเล่นร่วมกับเพื่อนได้ในโหมดร่วมมือกัน โดยเกมจะเต็มไปด้วยฉากที่สุ่มเปลี่ยนไปในแต่ละรอบการต่อสู้ที่ต้องใช้ทั้งความแม่นยำการหลบหลีก และการวางกลยุทธ์ เพื่อเอาชีวิตรอดไอเทม และอาวุธมากมาย จะถูกค้นพบระหว่างทางพร้อมกับร้านค้าลับ และตัวละครแปลกประหลาดที่สามารถมอบความได้เปรียบในการเล่นโดยเวอร์ชันเดโมสามารถเล่นได้ฟรีในโซนแรกแบบไม่จำกัด และไอเทมที่เจอในเดโมจะยังคงอยู่เมื่ออัปเกรดเป็นเกมเต็ม ด้วยการซื้อในแอปเพียงครั้งเดียว ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบพลังงาน หรือสกุลเงินในเกมอย่างเพชร หรือหัวใจทำให้ผู้เล่นสามารถโฟกัสกับการเล่นและความสนุกได้อย่างเต็มที่